ความคืบหน้ากรณีนายกิติพัฒน์เลิศอำนวยลาภอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเดินทางกลับมาจากประเทศอังกฤษ ได้ก่อเหตุใช้มีดฆ่านางอนงเลิศอำนวยลาภผู้เป็นย่าของตัวเองเสียชีวิต จากนั้นไปก่อเหตุแทงพนักงานร้านนวดแผนโบราณบาดเจ็บสาหัส และยิงผู้ช่วยพยาบาลเมื่อวานนี้ ก่อนจะถูกคุมตัวไว้ที่ห้องขังสถานีตำรวจภูธรอุดรธานี และมีรายงานว่ามีอาการกำเริบเมื่อคืนที่ผ่านมา ตำรวจได้ประสานญาตินำยามาให้และเตรียมแจ้งทนายความเพื่อร่วมประเมินอาการก่อนสอบปากคำ ซึ่งหากอาการไม่ดีขึ้นสอบปากคำไม่ได้จะส่งตัวไปทำการรักษาทางจิตตามพรบสุขภาพจิตเป็นเวลา สี่สิบห้า วัน เบื้องต้นทางญาติรับรองว่าป่วยทางจิตจริงนะครับ และกำลังประสานจากประเทศอังกฤษว่านายกิติพัฒน์ได้เข้ารับการรักษาอาการทางจิตจริง และเมื่อกลับมาประเทศไทยก็ได้ไปรักษาต่อเนื่องที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีโดยวันนี้จะเชิญนายขจรศักดิ์ปู่ของนายกิติพัฒน์เพื่อมาสอบปากคำเพิ่มเติม คดีนี้ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พยายามฆ่าผู้อื่น มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน พาอาวุธปืนและอาวุธมีดติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร และไม่ได้รับอนุญาต ยิงปืนซึ่งได้ใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหรือที่ชุมชนด้วยครับ